ปลูกโหระพาแบบไหนให้ได้ตัดวันละ 100 กิโล เดือนละ 150,000 ค่ะ ปลูกโหระพาแบบไหนให้ได้ตัดวันละ 100 กิโล เดือนละเป็นแสนๆ ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้จอยอยู่ที่บ้านเขาน้อย อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช จอยจะพาเพื่อนๆ ไปแลวิธีการปลูกและดูแลโหระพา ปลูกแบบไหนให้ได้ตัดทุกวัน แล้วตัดวันหนึ่งเยอะๆ ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ๆๆ สวนอยู่ด้านหลังจอยนี่ค่ะ อ้าย จังหูเม็ดหมดรูเออ เดี๋ยวไปแลกันค่ะ
สวัสดีค่ะ จอยมาแล้วค่ะ เสียงแจวแจวมาแต่ไกลค่ะ วันนี้นะคะ จอยจะพาเพื่อนๆ ไปแลวิธีการปลูกและดูแลโหระพา ปลูกแบบไหน ดูแลแบบไหน ให้มีโหระพาตัดส่งออกตลาดทุกวันค่ะทุกคนค่ะ ขั้นตอนและวิธีการปลูกโหระพา เริ่มตั้งแต่เพาะเมล็ดพันธุ์โหระพาค่ะ เมื่อต้นมีความสูงประมาณ 1 คืบ ให้เรามาเตรียมดินหรือว่าเตรียมแปลง หลังจากนั้นใช้ไม้ทิ่ม ทิ่มเสร็จ เอาต้นโหระพาที่เราปลูกไว้นะคะ ที่เราเพาะพันธุ์ไว้ นำมาหย่อนลงในหลุมที่เราทิ่มทิ่มทิ่มไปเรื่อยๆ ระยะห่างก็ประมาณ 1 เมตรต่อ 1 ต้นค่ะ สำหรับอายุการเก็บเกี่ยวโหระพานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 60 วัน หรือพูดง่ายๆ ประมาณ 2 เดือน นั่นก็คือเริ่มตัดมีดแรกได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ ในการดูแลบำรุงต้นโหระพาและป้องกันโรคต่างๆ นะคะ การดูแลใส่ปุ๋ยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เมื่อเราตัดไปแล้วหนึ่งรอบ หลังจากนั้นเราก็เดินใส่ปุ๋ยตามไปแล้วก็รดน้ำเลยค่ะเพื่อนๆ เออ โหระพาเป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำชุ่มน้ำแฉะ จะเป็นพืชที่ว่าชอบน้ำไหลมาแล้วผ่านไป อันโมเธอพอเข้าใจไหมคะ เหมือนว่าชอบดินร่วนๆ แล้วพอว่ารดน้ำปุ๊บน้ำผ่านพ้นไปเลย อันสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนั่นก็คือโรคเชื้อราหรือว่าโรคใบเหลืองค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เมื่อเริ่มเห็นว่ามีใบเหลืองหรือมีโรคเชื้อรา ให้ฉีดยาป้องกันเชื้อราได้เลย แต่ไม่จำเป็นต้องฉีดบ่อยค่ะทุกคน ให้เราสังเกตแค่ว่าช่วงไหนที่มีโรคเท่านั้นค่ะ สำหรับต้นโหระพาแล้วนะคะ แค่ได้น้ำได้ปุ๋ย ใบเขาก็เขียวสวย มียอดมีกิ่งให้เราได้ตัดแทบทุกวันแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เพื่อนๆ รู้ไหมว่าโหระพาปลูกหนึ่งครั้งสามารถตัดได้เป็นปี ว่าว่าหนูโมเธอคิดแล แล้วถ้ายิ่งดูแลให้ดีสามารถตัดได้ถึง 2 ปี อันเธอคิดแลว่าคุ้มไม่คุ้ม เมื่อเราไปตัดโหระพามาเรียบร้อยแล้ว เราก็มานั่งแต่งที่บ้านค่ะทุกคนค่ะ นั่นก็คือนำใบเหลืองใบไม่สวยออก แล้วก็นำดอกที่มันติดมามั่งไรมั่งเอาออกให้หมด แล้วทีนี้ก็มามัดรวมกันประมาณ 1 กำมือ มัดยางให้เรียบร้อยค่ะทุกคน หลังจากนั้นใบโหระพาสวยๆ ที่โมเธอเห็นนี้ ก็พร้อมออกสู่ตลาดให้กับผู้บริโภคแล้วค่ะ ใบโหระพาสามารถทำได้หลากหลายเมนู ไม่ว่าอีผัด อีแกง อีทอด อีทำผักหน่อก็ได้ ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจมากๆ แล้วยิ่งสวนของน้าแหว่งและน้าหมูนะโมเธอนะ แกปลูกจังหูเหม็ด และแกตัดวันหนึ่งเป็น 100 โล แล้วเธอคิดแล ไม่ต้องคิดไหรมากค่ะ กิโลละ 50 บาท เดือนหนึ่งยันเข้าไปเท่าไรแล้ว แล้วคิดแลว่าได้เป็นแสนๆ จริงไหม โมเธอลองคิดแล แล้วโหระพาตัดได้เป็นปีถึง 2 ปีแล้วไอ้ยาลังกะ